ครับสวัสดีครับช่องเกตุคำ Family วันนี้จะนำเสนอเมนู ต้มยำปลานิลแซ่บๆครับอันนี้ก็เป็นวัตถุดิบที่เราจะทำต้มยำนะครับก็จะมีเนื้อปลา เอาเฉพาะเนื้อปลานะครับ แล้วก็มี เครื่องที่ทำต้มยำมีมะขามมีหัวหอม มีข่ามีตะไคร้ แล้วก็รากผักชีใบมะกรูดแล้วก็ มะเขือเทศนะครับใส่ลงไป นะครับ
เอาเลยเขือเทศ ที่หลัง เอาลงเลย
หลังจากนั้นก็รอให้น้ำเดือดน้ำเดือดเราก็เอาเนื้อปลานิลนะครับที่เรา แล่นะเป็นชิ้นๆออก ใส่ในหม้อนะครับ ใส่ในหม้อรอให้น้ำเดือดแล้วก็ให้เนื้อปลามันสุกนะครับ แล้วก็ นะครับปิดฝาไว้พอ เนื้อปลา สุกแล้วเราทำการปรุงนะครับปรุง ผงปรุงรสน้ำปลานะครับหยอดลงไป นะครับ
เทลงเลยไหม
แล้ว
เทลงเลยลงเลย
ใส่หอมใส่ ใบกะเพราลงไปนะครับ แล้วก็ใส่พริกนะครับ
ใส่ ซ่า
ที่เราตำไว้แล้วนะครับ
เทลงเลย
ก็รอ สักพักหนึ่งได้ที่แล้วก็ทำการตัก นะครับใส่ถ้วยนะครับ ก็เนื้อปลานิลก็จะเป็นเนื้อปลาล้วนๆนะครับไม่มีตัวกระดูกนะครับ เราแล่เอาเฉพาะเนื้อนะครับในเมนูต้มยำปลานิล นะครับ ดูสีสันน่ารับประทานครับสำหรับเมนูนี้นะครับ เต็มไปด้วยสมุนไพรล้วนๆเลยนะครับสำหรับต้มยำปลานิล ในวันนี้นะครับ สุดยอดเลยนะครับสมุนไพรน้ำสมุนไพรล้วนๆเลยนะครับ น่ารับประทานมากนะครับดูสีสันนะครับน่ารับประทานจริงๆครับ นะครับเพิ่มมะนาว บีบลงไปเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวนะครับอีกนิดนึง นะครับดูใกล้ๆสีสันน่ารับประทานจริงๆครับ
เอาซี่ไหมมันเนี่ย
ครับสำหรับเมนูต้มยำปลานิล นะครับเดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ สุดยอดเลยนะครับสำหรับต้มยำปลานิลนะครับ
เบิ่งเป็นธรรมชาติครับ
สำหรับเมนูนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเกตุคำ
จอเราเป็นธรรมชาติ
Family ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดี